สวัสดีค่ะทุกคน หนูมีชื่อว่าคลี ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของ Genshin Impact นะคะ วันนี้นี่หนูอยากจะมาทักทายทุกๆคนเลยค่ะ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นความน่ารักสดใสของโลกที่หนูอยู่ อยากให้รู้จริงๆเลยอะว่ามันสวยแค่ไหน สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของจุ๊บแจงกันด้วยนะคะ และในครั้งนี้เนี่ยเรามาอยู่ด้วยกันในเกม Genshin Impact นั่นเองค่ะวู้ฮู้ ขอบอกเลยนะคะว่าเกมนี้เนี่ยก็เป็นเกมที่ภาพสวยมากๆเลยนะคะ ดูที่จุ๊บแจงยืนอยู่ตรงนี้นะคะ โอ้โห ทุกอย่างสวยภาพลื่นแล้วก็เล่นเนี่ยไม่ไม่ไม่เคยมีกระตุกเลยนะคะ ลื่นไหลมากๆด้วย อีกอย่างนึงเนี่ยตัวละครแต่ละตัวนั้นน่ารักทุกตัวเลยครับ ตัวที่จุ๊บแจงเอามาเล่นตอนนี้นะคะ มีชื่อว่าน้องคลีนั่นเองค่ะ ตัวเล็กน่ารักปุ๊กปิ๊กมากเลยแต่จริงๆแล้วเขามีหลายตัวมากนะเดี๋ยวจะเปลี่ยนตัวให้ดูนี่อย่างนี้ ปึ้ง เป็นไง เซ็กซี่ก็ได้ หรือว่าจะน่ารักก็ได้ ซึ่งตัวละครในเกมนี้นะคะ มีให้เลือกเล่นมากมาย หลากหลายตัวละครเลยทีเดียว เดี๋ยวจะพาไปดู จากที่เพื่อนๆเห็นนะตอนนี้นะคะ ก็คือตัวละครทั้งหมดของเกมนั่นเองนะ ดูดิ โห ตัวนี้คืออย่างหล่ออะ อันนี้ก็สวย แต่ละตัวเนี่ยมีความสามารถที่โดดเด่นแตกต่างกันออกไปเยอะมากๆเลยนะคะ มีทั้งตัวผู้ชาย มีทั้งตัวผู้หญิงด้วย ซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถเลือกเล่นได้ตามความถนัดเลยนะคะ ว่าอยากจะเล่นตัวละครที่มีความสามารถแบบไหนเป็นยังไง ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเมืองกันเลยดีกว่า โอ้ย ท้องฟ้าสวยขนาดนี้ ภาพสวยขนาดนี้บอกได้เลยนะว่า อยู่แบบมีความสุขได้ยาวๆแน่นอนครับ happy ยาฮู แล้วขอบอกเลยนะคะว่าสำหรับ Genshin Impact นั้นเพื่อนๆเนี่ยสามารถออกไปเล่นข้างนอกได้นะคะ เพราะว่าเราเนี่ยสามารถเล่นในมือถือได้ด้วย หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่มี iPad เนี่ยจะพกออกไปเล่นข้างนอกก็ดี ไม่ว่าจะเป็นทั้ง iOS หรือว่า Android มือถือทุกระบบเนี่ยสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้ด้วยนะคะ ผจญภัยสำรวจโลกต่างๆได้ ค่อยๆหาบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในเกม หรือว่าจะเดินเล่นตี monster ก็ได้ หรือว่าเราจะสามารถวิ่งเล่นกับเพื่อนนะคะ โดยมี quest เนื้อเรื่องที่น่าสนใจแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วตัวละคร เอ็น พี ซี ต่างๆนะคะ เวลาเราเล่นแล้วเนี่ยเราจะทำให้ได้รู้จักกับแต่ละตัวละครเหมือนเราได้ดูการ์ตูนเรื่องนึงเลยทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนิสัยใจคอประวัติต่างๆของแต่ละตัวละครเนี่ยบอกได้เลยนะคะว่าน่าติดตามมากๆด้วย และถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของแต่ละตัวละครในเกมนี้ว่าเป็นยังไง ก็ต้องดาวน์โหลดมาเล่นกันนะคะทุกคน
หาไม่เจออะเอ้ยได้ยินเสียงแล้วพี่แจงอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ อุ๊ย
พี่แจ
อุ๊ย
ง
มีคนมา ไปดีกว่า
อย่าไปอย่าไปรอก่อน พี่แจงรอด้วย
หนีแล้วมันจะมาใช้ฉันทำงานแน่เลย
<chuckles> อย่าเพิ่งไปช่วยลงดันหน่อย
ฉันว่าแล้วแกต้องให้ฉันช่วยลงดัน แกขี้เกียจลงคนเดียวก็บอกเถอะ
จริงๆ ก็มันมีหลายอย่างอะไม่ว่าจะเป็นดันไม่ว่าจะเป็น quest หรือไม่ว่าจะเป็น map ต่างๆเนี่ยก็คืออยากจะไปกับเพื่อนไงเล่นกับเพื่อนอะไรแบบนี้ไม่ได้เลย
แล้วฉันอยู่ในโลกนี้ตั้งนานแล้ว แล้วทำไมอยู่ดีๆแกถึงหลุดเข้ามาในโลกนี้ได้อะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะน้องฉีฉีเรียกอะอุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอะไรอะไร
ดุกดิกเวอร์ตัวแกดุกดิกน่ารักมาก
ใช่แต่ฉันเซ็กซี่ได้นะอยากดูปะ
ไหนไหน
ฮัซึม
โอ้โหนั่นเล่นเซ็กซี่หรอเจอพี่ไรเดนของฉันเข้าไปฮัซึม
เฮ้ยเกินไปไหมอ่ะ โอ้โห
ก็มันมีดันที่มันเป็น monster ที่มันชื่อว่าไพโลอะมันน่ากลัวแล้วก็เอาชนะคนเดียวไม่ได้เลยพี่แจงช่วยหน่อยดิ
อะอันนั้นมันบอสหรือเปล่า
เอาเหรอบอสเหรอเออใช่อันนั้นแหละ
เออ
โอ้ยมือใหม่อยู่อะเนาะ
โอเค โอเค ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราไปเจอตรงนั้นเลยดีกว่า เจอกัน
ไปไปไปเฮ้ยรอด้วย
ดูท่าวิ่งฉันด้วย ท่าวิ่งฉันโคตรน่ารักเลยล่าลาลา
นี่ ลาลาลาฉันก็ลาลาลาเหมือนกัน ยี่ฮู
<laughs> โอ้ยโลกนี้นี่มันสวยจริงๆเลย เห็นแล้วมันดูแบบว่าสดใสมากเลยอะ
ใช่อู้อู้ อู้อู้อู้ข้างหลังมันอะไรอะข้างหลังนั้นมันอะไรว้าย
อะอะไรอะไรอะไร อ้า
ว้าย พี่แจ
ไอ้ปางสู้มันดิ แกสู้มันดิ
เอาได้ดิ
อีแน่เฮือ
อีอีอี
ลากมันมาตัวระเบิดปาลากมาตัวระเบิด
อี ไอ มานี่เลยมานี่เอิ่มเอิ่ม
ให้มันระเบิดใส่เลย
มันไปไหนละ
มาสิไอตัวยักษ์เข้ามาเลย
เออ
เข้ามาสิ
ไอตัวยักษ์มันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องใช้พี่ไรเดน
เฮ้ยมันมุดดินไปแล้วมันมุดดินไปแล้วอ่ะอ้ามันอยู่ข้างหลังฉันไอ้ปัง
อยู่ไหนอยู่ไหน มาแล้วมาแล้ว
อ้า
ไอ้ยา
เออสวยสวยฆ่ามันฆ่ามัน
ไอ้
โหย
ตกใจหมดเลยต้องรีบวิ่งไปเร็วๆหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยวเราเจอมอนอีก
ได้ได้ได้พยายามล็อกหลบมันด้วยนะไง มันมาอีกแล้ว
ว้าย
<laughs> แล้วฉันจุก เร็วไปเร็ว
รันมาจุกเหมือนกัน ว้ายพี่แจ๊คว้ายโอ้โห เต็มเต็มพี่แจ๊คว้ายช่วยด้วยบอลอยู่ข้างล่าง
อะไรอ่ะ ไอ้ปัง
พี่แจ๊ค
แกอยู่ไหนอะไอ้ปัง
อยู่ข้างล่าง
แกอยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างช่วยด้วย
แกตายหรือยัง
ยัง
แล้วนายสู้มันได้ไหมอ่ะ
แกมาช่วยด้วยดิ
โอเคเดี๋ยวฉันบินลงไปยาฮู ฉันมาแล้วปัง
ให้ไวเลยให้ไวเลย บอกแล้วว่าไม่เซียน
เออฉันมาแล้ว
เล่นได้
hero landing มาเลย
เอ้ย
ฉันฆ่ามัน
เฮ้ย
เร็วฆ่ามันปัง
เธอเราต้องใช้เราต้องใช้ฮีโร่ธาตุไฟเอ้ยเราต้องใช้ตัวละครธาตุน้ำ
เอ ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยต้องใช้ธาตุน้ำหรอใช่สิเพราะมันธาตุไฟฉันเป็นนกด้วยเมื่อกี้ฉันโคตรเท่ฉันโคตรเท่
แกมีหรือเปล่าเออ โอ้ย เฮ้ยแกฉันฉันจะตายฉันจะตาย
ระวังดิแกระวังดิเดี๋ยวฉันแทงให้ก่อนปางฉันแทงให้
โอ้ย ได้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 
อ้าอ้ามันจะยิงไฟใส่ฉันแกตีนะแกตีนะมันมันจ้องฉันอยู่มันจ้องฉันอยู่ปางมันจ้องฉันอยู่
จะตุยเย่แล้วนะ
เอ
ได้ได้
อไม่โดนสักดอกอะบอกเลยครับ ผมจุกเก่งครับแค่นั้นแหละผมจุกเก่งครับ
หลบไว้นะหลบไว้นะ
หลบอยู่หลบอยู่เฮ้ยมันหลับมันหลับปางมันหลับ
เฮ้บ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  นี่แน่ใส่ท่าไม้ตาย
ฆ่ามัน
ไอ้ยา เสร็จโจละ
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วป้ามันจะตายแล้ววู้ฮู้วู้ฮู้
อุ้ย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 
ดีนะฉันใช้ตัวระยะไกลไม่งั้นฉันตายไปแล้วเนี่ย
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะ ว้าย
ฆ่ามัน
โอ้โห โอ้ฉันเหนื่อยมากยังยังมันโอ้โหมันจะตายแล้วมันจะตายแล้วนี่แน่นี่แน่นี่แน่
ปางแกจะตายยัง ฉันเปลี่ยนตัวดิเอาเอาตัวเล็กมันช่วยดีกว่านี่แน่ปาระเบิดใส่ละอีอีอี
และ และเรา
ฮาชิว
ยาฮู
วู้ฮู้ วู้ฮู้วู้ฮู้เย้ ฮ่าฮ่า
และเราก็ได้รับโอ้พี่แจงได้ของอย่างเยอะเลย
โอ้โห
แกจะเหนื่อยมาก
ได้ของเยอะจริง
โอ้พี่แจงมันดูบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวยังไงไม่รู้นะแถวเนี้ย
หนหนาวอ่ะแกพาฉันมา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 ที่ไหนเนี่ยฉันหนาวตัวสั่นหมดแล้ว
หนาวเหรอ ก็นี่ไงมันมีประตูลึกลับอยู่เนี่ยเข้าไปกันเถอะ
โอ้ยแกซนจังเลยอ่ะโอเคโอเค เฮ้ยประตูได้เปิดออก
ฉันว่าอันนี้มันหนาวอ่ะเราควรที่จะเปลี่ยนเป็นธาตุไฟเหรอ
ฉันเอาไฟมาแล้ว
โอ้เดี๋ยวฉันเอาธาตุหินกับธาตุลมไปแล้วกันตื่นเต้นตื่นเต้น
ฉันมาแล้ว
และปางมาไง
ฉันไม่รู้นะ ว่าการที่เรามาที่เนี่ยจะทำให้เราแบบเจ็บตัวหรือเปล่าอ่ะแต่ฉันว่าน่าจะไหวอยู่ละมั้งเพราะอะไรรู้ปะ
เพราะว่าอะไร
เพราะฉันเก่ง
เฮ้ย
วู้มาแล้วหนาวๆทั้งนั้นเลยย่า
โอ้โห โอ้ยไม่ไหวอะไม่ไหว
สดุย ไหวเปล่า
แกไหวปะไหวอยู่ไหวอยู่ไหวชิว
โอ้ยไหวแค่นี้เอง
ว้ายฉันเกิดบนทับแล้วไงเมื่อกี้
โหมัน easy อะปัง
นี่แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจัดการมันปังตีมัน
อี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 ตรงนี้เรียบร้อย
ระเบิดตาม
เฮ้ยยา
เฮ้ยมันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วไปอีกตัวหนึ่ง
นี่เลยต้องเจอท่าไม้ตาย
ฉันกำจัดลูกให้ฉันกำจัดลูกให้
นี่ฉัน
โอ้
เรียบร้อ
ว้ามันทับฉันกระเด็นเลย
ย อ้ายตัวมันใหญ่เบิ้ม แกต้องระวังตัวนะเฮ้อ
ฉันระวังตัวอยู่อีวู้ฮู้
โอ้ easy ว่ะสนุกอ่ะชอบอ่ะ
โอ้แค่นี้เองมันก็ไม่ยากเท่าไหร่นี่โหยป้าเราไปรับของรางวัลกันเถอะต้นไม้นี่เขาบอกเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่เราจะสามารถรับของรางวัลได้ด้วย
ไหนลองดูซิโอ
โอ้ แสงต้นไม้ที่เปล่ง้ประกายทำให้พวกเราได้รับพรมาแล้วก็ได้รับของรางวัลเยอะแยะมากมายเลย โอ้โห
โอ้โหพี่แจงฉันได้รับเยอะมากอ่ะ
ฉันก็ได้รับเยอะเหมือนกัน
แกอยู่ข้างบนเหรอ
ใช่ฉันอยู่บนสุดเลยเห็นปะสวัสดี
เฮ้ย ไปได้ยังไงอะ
แต่ฉันบินลงไปหาแล้วกันฮัซึม ว้าว ฉันบินได้ด้วยแกเห็นไหม ฉันกำลังล่อนไปหา โคตรน่ารักเลยอ่ะ
วันนี้คือสวยสุดๆไปเลยนะพี่แจง
ใช่ สวยหูสวยมากเลยอ่ะ
ไหนไหนไหนแกบอกว่าแกจะบอกฉันเรื่องกิจกรรมไง
โห ฉันจะบอกเลยนะว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังจะมีการอัปเดต patch ใหม่มาแล้ว การอัปเดต patch สองจุดเจ็ด นะ ปางของรอบเนี้ยจะมีทั้งหมดสี่
อืม
อีเวนต์ใหม่ใหญ่ๆ เข้ามาให้เราได้ร่วมสนุกกันด้วย ซึ่งเราเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมสนุกกันได้นะคะ แล้วก็จะได้รับของรางวัลสุดเจ๋งสุดจ้าบไปอีกด้วยนะคะ กิจกรรมแรกนะคะก็คือร่องรอยพิศวงบนเส้นทางอันตราย อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่กำลังจะมีการอัปเดตเข้ามาให้ผู้เล่นได้ร่วมสนุกกันก็คือการผจญโคลนโซนประหลาด อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเลยทีเดียว
โอ้ มันไม่หมดแค่นั้นนะ ที่แกบอกว่ามีสี่กิจกรรมอ่ะ ฉันได้ยินมาอีกสองกิจกรรม ฉันรู้เลย รู้ป่ะอะไร
อะไร
อันนี้ก็คือกิจกรรม มหกรรมเทศกาลตีกลองโห่ร้องแห่งอาราทากิ
โอ้ กิจกรรมนี้ก็ได้ของรางวัลเยอะเหมือนกันนะเอ
อืม
แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราพูดมา สาม กิจกรรมและ แล้วอีกกิจกรรมหนึ่งคืออะไรนะ
อ่า ฉันรู้เลย กิจกรรมนี้ก็ชื่อว่ากิจกรรมหัวใจเครื่องจักรกลนั่นเอ
โอ
ง
้แล้วขอบอกเลยนะคะทุกคนว่าแต่ละกิจกรรมที่กำลังจะอัปเดตมาให้เล่นนั้น ได้รับของรางวัลดีๆเยอะมากๆเลยล่ะค่ะกำลังจะมีการอัปเดตตัวละครใหม่สองตัวพร้อมกับอาวุธสุดพิเศษด้วย แกอยากรู้ไหมว่าเป็นยังไง และแต่ละตัวเนี่ยหน้าตารูปร่างลักษณะเป็นยังไง skill เขาใช้อะไร อยากรู้ยัง
โอ้โห ดิฉันก็แอบรู้อยู่แล้วล่ะ งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครอยากจะรู้เพิ่มเติมเนี่ย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยแล้วกันเนาะ
ยาฮ
ยาฮูู
เอาละสิ ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนกับว่าอันนี้เนี่ยจะเป็น intro หรือว่า คลิปที่ใช้เปิดตัวตัวละครตัวใหม่ของเรานั่นเองนะคะ เขาบอกว่าตัวตนของผู้หญิงคนนี้เนี่ยแสนลึกลับ เธอเป็นเหมือนกับดวงวิญญาณที่มักจะปรากฏตัวท่ามกลางศูนย์กลางของเหตุการณ์ต่างๆ ในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป และหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยก่อนที่พายุแห่งความวุ่นวายจะสิ้นสุดลง คนที่พบเจอกับปัญหายุ่งยากต่างรอคอยที่จะได้พบกับเธอด้วยเหตุผลบางอย่างพวกเขาส่วนใหญ่คิดว่าเธอต้องช่วยพวกเขาไม่ว่าสถานการณ์จะย่ำแย่แค่ไหน ก็หวังให้เธอกลายเป็นพันธมิตรของตัวเอง เรื่องยุ่งยากก็คือศัตรูของพวกเขาก็คิดแบบนี้เหมือนกันนั่นเองครับ มาแล้วตัวละครตัวนี้เลยค่ะสำหรับตัวเยหลันนะคะ ตัวละครระดับ ห้า ดาว เป็นกล้วยไม้งามกลางหุบเขา บุคคลลึกลับที่อ้างตัวว่าทำงานในฝ่ายกิจการทั่วไปและใช้ธาตุน้ำด้วยค่ะทุกคน วู้ฮู้ สวยมาก สุดยอด เรามาดูในส่วนของ skill ตัวเยหลันกันดีกว่าค่ะ โอ้โห ตัวละครทำออกมาได้สวยมากๆเลยนะคะเนี่ย ดูเซ็กซี่แล้วก็สวยสุดๆเลยล่ะค่ะ พร้อมกับอาวุธธนู ว้าว อาวุธสุดยอดเลยอะ อันนี้คือ skill ของตัวเยหลันนะคะ ก็คือจะเป็น skill ที่ใช้เป็นระยะไกลนะคะ ในการโจมตีต่างๆ โอ้โห โคตรสวยดีอะ skill อลังการเวอร์เหมือนกับว่าจะใช้เป็นเส้นด้ายหรือเปล่าในการโจมตี วู้ สุดยอด ส่วนอีกตัวนะคะ ตัวนี้คุคิชิโนบุนั่นเองครับ ตัวนี้เป็นตัวละครระดับสี่ดาวนะคะ นักแก้ปัญหามือฉมังรองหัวหน้าแก๊งอาราทากินะคะ ใช้เป็นธาตุของไฟฟ้า และเราก็จะได้เห็นตัวอย่าง skill ของตัวใหม่สี่ดาวนะคะคุคิชิโนบุนั่นเองค่ะ ตัวนี้เนี่ยเป็นถึงรองหัวหน้าแก๊งอาราทากิด้วยนะคะ ได้มีโอกาสไปเรียนต่อยังต่างประเทศ ทั้งยังว่ากันว่าเธอมีความสัมพันธ์อันดีกับสำนักเทนเรียว เมื่อบุคคลภายนอกได้ยินแบบนี้ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะเกิดความสงสัยต่างๆ ตามมามากมายนะคะ skill ของเธอเนี่ยค่อนข้างโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวนะ แล้วก็จะใช้เป็นธาตุเกี่ยวกับสายฟ้านะคะ ดูดิ โอ้โห skill อลังการมากเลยอะแต่เรื่องราวของเธอยังไม่หมดแค่นี้นะคะสำหรับเรื่องราวของคุคิชิโนบุนะคะ เพราะว่าชาวฮานามิสกะเนี่ยที่มักจะต้องรับมือกับแก๊งอาราทากิเป็นประจำนั้นกลับแตกต่างออกไป พวกเขามักจะปรึกษาเธอในเรื่องต่างๆ ด้วยความอุ่นใจเสมอ ความเห็นของพวกเขาการเจรจาความร่วมมือกับคุคิชิโนบุเป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพมาโดยตลอดนะคะ เพียงแค่ต้องจำกฎสองข้อไว้ตลอดเวลา ก็คือ หนึ่ง อย่าตามหาความจริงที่อยู่เบื้องหลังหน้ากากของเธอ และ สอง อย่าถามว่าทำไมทุกครั้งที่ทำงานต้องหลีกเลี่ยงศาลเจ้าแกรนนารุคามิอยู่เสมอ โอ้โห เป็นตัวละครที่ลึกลับแล้วก็น่าติดตามมากๆเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะ การอัปเดตของเขายังไม่หมดแต่เพียงเท่านั้น เพราะว่าล่าสุดนี้เขาบอกว่าจะมีการเพิ่มระบบ Challenge Feature มาให้ที่จะช่วยให้คำแนะนำในการเอาชนะโดเมนระดับสูง
โอ้โฮ
ที่ใช้รวบรวม Material ในการอัปเกรดตัวละครของเราอีกด้วย เพื่อให้เพื่อนๆหรือว่าผู้เล่นเนี่ยสามารถจัดทีมที่จะเอาชนะโดเมนได้ง่ายยิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เพิ่งเข้ามาเล่นใหม่เนี่ย อันนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะว่าเขากำลังจะมีระบบนี้เข้ามา ซึ่งทำให้การเล่นเกมของเรานั้นง่ายยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ เพราะมีคำแนะนำที่ค่อนข้างดีมากๆด้วย
อืม
และเขาก็ยังมีการเพิ่มระบบคำแนะนำในการเพิ่มระดับพรสวรรค์หรือว่า Talent ให้กับเราด้วยนะคะ และตัวอย่างการเลือกค่าสถานะหลักของตัวละครต่างๆ นั่นเอง ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้ช่วยในการตัดสินใจของเราได้อีกทีหนึ่งนั่นเองครับ
พี่แจงแล้วได้ยินมาว่าเขาอัปเดตเรื่องระบบ
ฮะ
Artifact มาด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ อันนี้เนี่ยก็เป็นระบบที่โดดเด่น การอัปเดตครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าในตอนที่ผู้เล่นเนี่ยเลือกพรสวรรค์ของตัวละครจะสามารถเลือกดูคำแนะนำรายละเอียด Artifact อัปเกรดตัวละครอะไรอย่างเงี้ยจากข้อมูลจริงของผู้เล่นที่กำลัง active อยู่ในเกมด้วย คือผู้เล่นส่วนใหญ่ที่เขาเล่นอยู่ในนี้เนี่ยบางคนน่ะเขาก็แบบมีความเชี่ยวชาญไงเขาจะอัพแบบนี้แบบนี้แบบนี้ ซึ่งเราเนี่ยจะเอาข้อมูลรวมแล้วก็สามารถเอารายละเอียดผู้เล่นคนอื่นเนี่ยสามารถมาอัพกับตัวเราเองได้ด้วย ว่าค่าสถานะไหนได้รับความนิยม
อ๋อ
มากที่สุดจากข้อมูลของผู้เล่นส่วนใหญ่ที่ active อยู่ในช่วงเวลานั้น เพื่อเป็นแนวทางสำหรับผู้เล่นใหม่ในการเลือกปั้นตัวละครนั่นเองครับ ที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นอาวุธใหม่นะคะ ชื่อว่า Aqua Simulacra นะคะ อาวุธ ห้า ดาวคันธนูยาว ซึ่งมีสีที่คาดเดาไม่ได้ เมื่อกระทบแสงเนี่ย จะปรากฏเป็นสีครามราวกับน้ำนั่นเองครับ ส่วนอาวุธใหม่อีกหนึ่งชิ้นนะคะ อันนี้ก็จะเป็นระดับสี่ดาวนะคะ มีชื่อว่า Fading Twilight อันนี้ก็เป็นอาวุธสี่ดาวคันธนูแสนล้ำค่าที่ทำขึ้นจากทองคำขาว ถูกฝังด้วยไข่มุกที่ส่องประกายแสงระยิบระยับสวยมาก และเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆทุกคนสำหรับการเข้ามาในโลกของ Genshin Impact ของจุ๊บแจงและน้องปรางในครั้งนี้นะคะ บอกได้เลยว่าเป็นเกมที่ภาพสวย
เยี่ยม
มากๆ ตัวละครน่ารักมากๆ ระบบเกมดีมากๆนะคะ เป็นเกมแนว Open World ที่เราสามารถเก็บค่าประสบการณ์เก็บเลเวล แล้วก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้แบบภาพสวยๆ แล้วก็สนุกมากๆเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะมาเล่นกับพวกเรานะคะ สามารถดาวน์โหลดเกม Genshin Impact มาเล่นกับพวกเราได้ในทันทีเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆคนอื่นๆเนี่ยมาปาร์ตี้แล้วก็มาร่วมเล่นด้วยกันได้ด้วยนะ มีอะไรหลายๆอย่างให้เราทำอีกเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นการล่าบอสลงดัน การตี monster ต่างๆ หรือว่าการทำ quest สำเร็จภารกิจต่างๆนะคะ มีอีกหลายอย่างที่เราจะต้องทำนะคะ
ใช่
แล้วก็ตัวละครใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเนี่ย พูดได้เลยนะคะว่าสวยมากและโดดเด่นมากอีกด้วย ห้ามพลาดเป็นอันขาดเลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเข้ามาเล่นเกม Genshin Impact กับจุ๊บแจงนะคะ จุ๊บแจงก็ได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้ description ด้านล่างไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วมาดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะสำหรับครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงกับน้องปาคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่ในครั้งหน้า ครั้งนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย